สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Mamudoo คุกคู episode ที่ หกจุดห้า นะครับทำไมไม่ใช่ episode เจ็ดหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ หกจุดห้า มันดูเก๋กว่ามั้งนะครับ เอาละวันนี้คลิปนี้ก็จะผมจะมาสอนท่านผู้ชมออกเสียงคำในภาษาอังกฤษหลาย ๆคำห้าหกคำที่มันดันสะกดเขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงไม่เหมือนกันสักตัวหนึ่งน่าปวดหัวมากเลยนะฮะ มาเริ่มจากคำแรกก่อนดีกว่าเบเบมันคือคำนี้เลยฮะคำว่า taught นะครับผมมันเป็นกริยาช่องสองกับช่องสามของคำว่า teach นะฮะออกเสียงว่า taught teach taught taught แปลว่าสองไม่มีอะไรคำต่อไปคือคำว่า tough ออกเสียงเป็นตัว f ตรงตัวท้ายเป็นตัว f นะฮะ tough tough จะมีได้สองความหมายความหมายแรกก็คือถึกนะฮะใช้กับคนอย่างเช่นว่า oh she's tough เธอเป็นคนที่เข้มแข็งมากถึกมากเลย ส่วนอันที่สอง tough ก็จะมีถ้าใช้กับอาหารจะแปลว่าเหนียว อย่างเช่นคำว่า this steak is so tough steak เนี่ยเนื้อเหนียวมากเลยเคี้ยวยากอะไปเปลี่ยนมาใหม่คำต่อไปก็คือคำนี้เลยฮะ ผมก็ต้องสอนออกเสียงคำว่า th กันให้ถูกก่อนดีกว่านะครับ เพราะหลายๆคนออกเสียงเธอกับเธอเดอไปเลย คือเสียง th เนี่ยเวลาออกเสียงมีเทคนิคง่ายนิดเดียวเวลาออกเสียงต้องก็ต้องเอาลิ้นออกมาตรงฟันนะฮะ นั่นคือเสียง th นั่นเอง ซึ่งจริงๆ เสียง th เนี่ยมันจะมีทั้ง t แล้วก็ d ถ้าเป็น t ก็คือ th แต่ถ้าเป็นตัว d ก็คือ the นะฮะ อีกรอบนะครับ the กับ the ก็คือไม่ว่าจะเป็น t หรือ d ลิ้นก็จะอยู่ตรงฟัน มันจะไม่ใช่แค่แบบ t กับ d ถ้าเป็น t กับ d ที่เราอ่านกันเนี่ย ลิ้นจะไม่อยู่ตรงฟัน แต่ลิ้นจะไปอยู่ข้างหลังฟันตรงปุ่มเหงือกก็จะเป็น t กับ d สังเกตว่าลิ้นไม่อยู่ตรงฟันผมนะฮะ แต่ถ้าเป็น t กับถ้าเป็น th ก็จะเป็น the กับ the ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ อ่ะ ถ้าเกิดเรารู้กันแล้ว เราไปออกเสียงต่อกันเลยดีกว่า ซึ่งคำนี้ออกเสียงว่า though จะเป็นตัว d ตัว d ออกเสียงว่า though หรือมันมันมีความหมายเดียวกับคำว่า although เห็นหลายคนชอบอ่านว่า to บ้างล่ะ auto auto ไม่ใช่นะฮะ ออกเสียงว่า though although มันแปลว่าถึงแม้ว่าใช้ในแบบในการขัดแย้งข้อมูลกัน เอาล่ะคำต่อไปเลยดีกว่าคำนี้ยังเบเบอยู่คำต่อไปคำว่า thought สังเกตว่าคำนี้จะไม่เหมือนคำเมื่อกี้ คือไอตัว th ของคำเนี่ยมันจะเป็นเสียงตัว t ในขณะที่คำเมื่อกี้จะเป็นเสียงตัว d ก็จะเป็น thought ซึ่งคำว่า thought เนี่ยมันเป็นกริยาช่อง สอง ช่อง สาม ของคำว่า think think thought thought อีกรอบนะครับ thought ก็แปลว่าสอนก็ยังไม่มีอะไรคำต่อไปดีกว่าคำนี้เลยคำนี้ออกเสียงว่าเอ่อ through คำนี้จะ advance ขึ้นมาหน่อยเพราะมันมีเสียงตัว r มาด้วยซึ่งเสียงตัว r เนี่ยยากไหมก็ไม่ยาก เพราะว่าถ้ามีเสียงตัว r เนี่ยเราแค่ห่อริมฝีปากก็จะอ่านอ่านออกเสียงเป็น through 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 แปลว่าผ่านออกไปเลย อย่างเช่นคำว่า the burglars climb through the window จะแปลว่าโจรแอบย่องเข้ามาผ่านทางหน้าต่าง คราวนี้คำต่อไปคล้ายๆกัน ยาวเข้ามาหน่อย มันแค่มีคำว่า out เข้ามาเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็ออกเสียง base กับคำเมื่อกี้นั่นคือ throughout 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 จะแปลว่า ตลอดระยะเวลาของสิ่งใดสิ่งหนึ่งของ session ใน session หนึ่ง อย่างเช่นคำว่า throughout the year คำว่า throughout the year คือตลอดทั้งปี ประมาณนั้นเลยนะฮะ คราวนี้มาดูคำต่อไปดีกว่า ก็จะเป็นบอสของ dungeon นี้แล้วนะฮะ ยากที่สุดหรือเปล่า ก็ต้องลองดูนะฮะ มันคือคำนี้เลย ซึ่งหลายคนจะมีปัญหาในการออกเสียงคำนี้มากแบบเฮ้ยอ่านว่าอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย แต่คำนี้ออกเสียงว่าเป็นสองพยางค์นะฮะ ออกเสียงว่า thorough หรือ thorough มันต่างกันหรือเปล่า ต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ คือสำเนียงอเมริกันจะออกเสียงว่า thorough ในขณะที่ British จะออกเสียงว่า thorough สองพยางค์ก็ง่ายดี มันมีความหมายว่าอะไร มีความหมายว่าละเอียดมากๆ ครอบคลุมทุกซอกทุกรูขุมขนเลยนะฮะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น police reopen a thorough investigation ก็จะแปลว่าตำรวจเนี่ยรื้อคดีแล้วก็สืบสวนกันแบบ ทุกเม็ดทุกหน่วยครอบคลุมทุก แบบรายละเอียดเลย ก็ใช้คำนี้เลยนะครับ อีกรอบนึงออกเสียงว่า thorough หรือ thorough นะฮะ อย่าลืมว่าเสียงตัว R จะต้องห่อริมฝีปากด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจในการแบบฝึกออกเสียงพื้นฐานพื้นฐานเลยว่าเป็นลายคำไปคำนี้ออกเสียงยังไงต่างกับภาษาไทยยังไงไปจนไปจนกระทั่งใช้ในการบทสนทนาสื่อสาร หรือเอาไปใช้ใน แบบทำงานถึงขั้น advance ไปเลยอย่างนี้ หรือถ้าสนใจ grammar ปูพื้นฐานไวยากรณ์อันนั้นนี้เทคนิคต่างๆ โครงสร้างนะฮะ เอาไว้ใช้ในการแบบติวสอบเข้าโรงเรียน หรือเอาเพิ่มเกรดที่โรงเรียนก็ได้ ถ้าเกิดสนใจหรือยังไงก็ เข้ามาที่ตามมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมทดสอบเรียนฟรีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ และส่วนคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใน episode หน้านะครับผม สวัสดีครับ